สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่วัดมณีวงศ์นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวถ้ำพญานาคนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับผู้คนจะเยอะหน่อยนะครับ
ทำอย่างนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไหว้ปู่ย่าเนาะ
ก่อนจะเข้าพญานาคครับขวามือจะมีระฆัง
ไม่สามารถไปไหว้ที่ถวายน้ำถวายปู่ถวายได้ได้เนาะนะครับจุดธูปก็ได้นะครับต้องไหว้ข้างนอกก่อนเนาะจะได้เข้าใจนะครับในถ้ำแห่งนี้ไม่ห่วงไม่ห้ามใจเย็นๆนะครับมาถึงแล้วนะครับมาไหว้ปู่ย่าใจเย็นๆนะเดี๋ยวเข้าไปในถ้ำนะครับ
ให้ตีเพื่อโชคลาภนะครับ
ธูปตามศรัทธานะครับถวายท่านเนาะ ธูปตามศรัทธาปัจจัยใส่ธูปจุดธูปนะครับเป็นทานนะครับเพราะว่าพุทธาจากตรงนี้ได้บวงสรวงแล้วนะครับ
นี่ครับบรรยากาศในถ้ำพญานาคครับ
ผู้
สวยงามมากนะครับ สุดยอดเลยครับ ดูประติมากรรมนะครับ นี่ครับบนเพดานนะครับ สุดยอดเลยครับ ทางซ้ายมือกำลังก่อสร้างอยู่นะครับยังไม่เสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับสุดยอดครับ งานวิจิตรศิลป์ ด้านในตรงพระประธานนะครับเดี๋ยวจะมีการถวายผ้าไตรให้กับพระสงฆ์นะครับ
ถวายพระไตรเชิญได้ด้านนี้เลยนะครับถวายด้านหน้าได้นะครับ หยอดใส่ตู้ยกพระไตรถวายด้านหน้า
สาธุสาธุครับ ให้ท่านออกด้านนี้เลยนะครับเพื่อ ลอดใต้ท้ององค์พญานาค
ถ้ำแห่งนี้สร้างไว้สำหรับ
ถ้าท่านมีความประสงค์อยากจะร่วมทำบุญ
ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ
โดยการซื้อธนูหนึ่งลูกศรแล้วก็ได้รับ
สำหรับบุคคลทั่วไป ที่สนใจปฏิบัติธรรมก็มาวัดนี้ได้นะครับ
ควายธนูของหนึ่งลูกศร หนึ่งตัว ก็
ถ้ำสวยมากครับ
หนึ่งร้อยบาทนะครับทำบุญหนึ่งร้อยบาทก็จะได้รับควายธนู
เดี๋ยวทริปนี้ผมขอตัวไปถวายผ้าไตรก่อนนะครับ
หนึ่งตัวนะครับ สำหรับควายธนูนั้น ได้ทำพิธีปลุกเสก
แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวพาชิม
ใช้พระวิเศษผลเป็นจำนวนมากในถ้ำบาดาลนี้นะครับก็ในโอกาสนี้ผมก็แม่พี่น้องผู้ใจบุญ
ขนมจีน ทางวัดนะครับ
พญานาคนะครับ
วัดแห่งนี้จะม
สีร้างโดยพระเดชพระคุณเจ้าพระครูปิ
โรงทานด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นขนมจีนนะครับ
ครับในเมื่อทุกท่านพร้อมใช่ไหมครับ พร้อมแล้วให้ท่านพนมมือขึ้นเลยนะครับพนมมือขึ้นันะครับตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ
ขอบคุณคร บ ขอบคุณครับ
นะโมตัส
จะเป็นน้ำยากะทินะครับ
คิดว่ามันไม่มีส้อมมันมีแต่ช้อน อ่ะกินไปลูก
รสชาติใช้ได้เลยนะครับ ยังไงทริปนี้ขอตัวก่อนนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ